โอ้สวัสดีกันด้วยนะครับผมเนี่ยและทุกๆคนเลยนะฮะ โอ้ตอนนี้เรานั่งกันอยู่ ชายฉกรรจ์สี่คนนะฮะอ้าวรีบออกเกมทำไมฮะ
นี่ครับออกเกมทำไมครับ
เนี่ยผม เราชายฉกรรจ์สี่ตนนะฮะอ้าว
ครับ
เนี่ยผมชายฉกรรจ์ชายฉกรรจ์สี่ตนนะฮะ playing Minecraft นะฮะเอาเหลือหัวเหรอ ซอมบี้ เหลือแค่เนี้ยเหลือไว้ทำไมวะ
เอา
ผีไปหมดละ
ห้าหมื่นบาท
เดี๋ยวดู
เฟิร์สเอฟ
ซอมบี้เตรียมกัน
เฟิร์สตั้งหลังแอปเปิลไหนครับตั้งหลังที่มีแอปเปิล
แอปเปิลนะครับโอ้โหย
แอปเปิล
ตรง
ของใครโอ้
เอาเปิ้ลเปิ้ลย่าโต๊ะ
ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ
อืม
แอปเปิลครับไม่มีผมได้สองแกนแล้วนะครับ
ครับ เฮ้ ย
สองแก่นสองแก่น
สอง แต่จะข้ามแล้วนะทุกคนระวังตัวด้วย
จะเข้ามาแล้วครับคุณกรุณาระวังตัวด้วยครับ
อ่า
ไม่
ให้ให้ทุกคนขุดหลุมนะครับขุดหลุมขุดหลุม
บิกิต
ขุดทำไมไว้
บิกิตมันก้นยังไม่ได้
สักสิบบล็อกมาเล่นก็จบแล้ว
บอกแล้วเออนี่อันนี้สูกกระจายขุดหลุมก็จุ่ม
เนาะรุดกะ
ก็นะ อย่างคุณมิวครับกำลัง stream สดนะครับ
ปี
อ่า
หมูนะครับ Minecraft หมูนะครับ
เอา
ผม หันมาครับเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับก็เลยลงไปเลยเรา
เอาขุดหลุมอยู่คนเดียวฮะอ่ะ ไปคนละหลุมมา
คุณลุ้มลูก
ไปขุดหลุม
คนง่ายยังไม่ได้โอ้ my god โอ้ my god ตายแล้วตายแล้ว
โอเค ตายไปแล้ว
เนี่ยเรียกกันยังยังปิดปิดบน
ฮัลโหล
อีกอะแล้วก็ปิดบน
ปิด
ปิดแน่
อ่าไม่ปิดเว้ย เกียดปิด
ปิดนะ
มันมืด
เฮ้ย อันนี้มันทายนั่นเลยกะ
อยู่มันถ่ายถ่าย stream อยู่แน่
สวัสดีครับวันนี้ผมมาถ่าย stream ครับวันนี้เป็น
stream stream สดงานกำลัง stream อยู่นะ โอ้เจ๊ครับเฮ้ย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 ไฟไฟไฟเฮ้ยไฟมาได้เลย
นี่ตีหางมีไฟตัว เจอใครปิดครับใครปิดผมไม่เห็น
โอ้โห thank thank you
เฮ้ยไฟเป็นหมามีเนาะ
เย็ดโดนี่ใครครับสวัสดีครับ
เอา โพสมากินเลยเงา
ไม่ใช่ผมชื่อแอนครับ
เออแอนอะเกตเกตเกตเอานี่แอนเนาะอ๋อเกแอนแอน
ให้ซูนี้กันนะฮะอาจจะลงก็ได้
โอเคเราบ้านเดียวกัน
นี่
เออหันปนก็
คนบ้านเดียวกันเอาลงมา
พวกเราอ๋อพวกเรา
วัดชิงมาจีมาหาเขาแต่ไหนเขาจะลงมาแต่
โอ้โอ้โอ้ยตีกันโอ้ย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 
ของตรง ให้ผู้สูไหนแจกของลูกคนไหนไม่ยังจะเอา
เทียนไอ้ทอดทอดเทียนได้หรอ
ขอโทษด้วยมาหันยังอยู่
โอ้โอ้โทษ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 
แจกของแฮม
เดี๋ยวก่อนลุกลุก เฟิร์สลุกเฟิร์สออกไป เฟิร์สออกเฟิร์สกระโดดขึ้น
แจกของฟรีแจกของฟรี
นี่ของใครนี่สตีฟเฟิร์สโดดขึ้นไป
แจกของฟรีแจกของฟรี
เออสูเป็น
โดดไป
กระดูกอะไรเนี่ย
กว้างโลหะหิงบัลลอนี่นี่หักข้างอยู่นี่ติดเนื้ออยู่นี่
ฮะ เดี๋ยวจะกดที่เมียอ๋อ
อืมกับจีบินน้องแอน
โอเคเอาได้บ้านมาละ นี่คือบ้านของมึงเขา
มันหักข้างบะ
มันมากว้างมาขอแปลงกันเด้อ
ขอโทษตัวพี่กี้มันข้าง
เออไปช่วยกันขุดเร็ว
มันอยู่แบบดิ้งๆได้ยังดู
ไอ้ที่ที่ยังที่หาดังยืนได้ยังไง
ไป โอ้โห
มันต้องรอมันอัน
เออขยายขยายพื้นที่เรา บาฟดนะบาหาบาหาฟดมันมีนั่นตัวทางเฮือมันเนี่ย
ไอ้ยังนั่น
ทางเฮืออย่างวะเฮือมันเนี่ย
ที่ขุดเป็นชาติไม่รอ
เออ
ไปบ้า
พี่กินหนีก่อนขอวางอย่างบางอย่างก่อนอ่าดีครับ ภาษาคาบดาบเลย
ไม่ครับลงมือเอาเอาเข้าไป ใส่หัวสตีฟคุยกับซอมบี้อะ
อืมดีละมาดูมาหาได้กัน
สัญลักษณ์ประจำหลัก โอ้โห
โอ้บ้าแรกบ้า
ลืมฟังรายการ บอกให้ว่าตอนนี้โคตรดึกตอนนี้กี่โมงวะ สองทุ่มกว่า โอ้โห มันขุดไม่ดูกันเลยดูดิ ดูฟอกอะพูดบ่ฟอย บ้านผมเป็นหูนะ
มันเป็นหู
เอา เต็มตีเอา อืมกองคาบสองอันเอาจะได้ อืมทอดวาง
ให้สู่ขอไม่จริงก็ขอไม่ยัง
อันนี้ไม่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 
ไม่เหรออยู่นี่มึง
เมื่อเมื่อบัดดอกบัดดอกเอาไม่ขอขอดินขอดินเอาดิน